กระตุกกระตุกครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Point Blank นะครับอยู่กับผมคนเดิม DUSIT GAMER นะครับผม ก็วันนี้เราอยู่กับ คลิป รีวิวการปรับ balance ใหม่นะครับของ sniper ใน part ที่3นะครับผมเนาะ ก็หลังจากที่ผมได้ทำคลิปรีวิว snipe ตัวใหม่ไปแล้วนะครับผมเนาะแล้วก็มีการแจ้งด้วยว่ามีการปรับ damage อาวุธปืนใหม่นะครับผมเนาะก็คือ snipe นั่นเองนะครับแล้วก็ได้บอกไว้แล้วว่าจะทำคลิปแยกไปต่างหาก ตอนแรกที่บอกในคลิปนั้นนะว่าจะทำเป็น3คลิปใช่ไหมคือทำเป็น snipe เนี้ย1คลิป snipe เนี้ยอีก1คลิปใช่ไหมแล้วก็ไอตัวนี้อีก1คลิปเป็น3คลิปแต่ตอนนี้เปลี่ยนแล้วว่า ทำเป็นคลิปเดียวดีกว่าไม่งั้นมันจะเยอะเกินไปเนาะ คือเอาเป็นคลิปเดียวรวมแม่งไปเลยคลิปเดียวนะครับสลับเล่นเอาตาย1ก็เปลี่ยนกระบอกตาย1เปลี่ยนกระบอกเอาอย่างนี้ละกันนะครับผมเนาะ ซึ่ง แต่ละกระบอกเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย damage ค่อนข้างต่ำครับอ่ะอย่าง snipe กระบอกเนี้ย damage เก่าจะอยู่ที่83หน่วยครับผมก็ถ้าอิงตามตัวเลขนะ83ลบ100ก็คือแม่งเหลือ17อ่ะก็ถือว่าเจ็บอยู่แต่ว่าคนไม่ค่อยนิยมเล่นคนมองว่าเฮ้ยฉันเติมซื้อ cash ถาวรไปแล้วอ่ะอย่างน้อยมันน่าจะนัดเดียวตายใช่ไหมอันนี้คือเติมซื้อ cash ถาวรแล้วอ่ะแต่มันไม่ได้นัดเดียวตายใช่ไหมฉันเสียตังค์ซื้อ snipe เป็นวันดีกว่านัดเดียวตายชัวร์อะไรอย่างเงี้ยคนก็เลยจะไม่ค่อยเล่นแต่สมัยก่อนเนี่ยคนซื้อเล่นอยู่นะเพราะว่าสมัยก่อนอ่ะ snipe มันไม่ได้มีตัวเลือกเยอะเหมือนณปัจจุบันตอนนี้นะครับสมัยนั้นก็ใส่หัวกระสุนแล้วก็หาหน้ากากบวก damage ก็แรงแล้วก็ยิงนัดเดียวตายนะครับสมัยก่อนก็ยิงนัดเดียวตายอยู่เพราะว่าเขาไม่ค่อยเล่นตัวละครเพิ่มเลือดกันเท่าไหร่เนาะ ก็คือมีเลือดร้อยบ้างคือเลือดตัวละครเลือดร้อยเยอะกว่าตัวเลือด132แต่ณปัจจุบันตอนนี้เลือด132เยอะกว่า <laughs> ยิงใครไม่ค่อยตายนะครับผมเนาะส่วน snipe ตัวเนี้ยก็มาตอนหลังเนาะก็ damage แบบ เหมือนกักไว้อะครับผมเนาะคือ snipe ตัวนี้มันเป็นอาวุธพิเศษนะครับก็คือเหมือน remodel อ่ะ เหมือน remodel นะครับก็คือต้นแบบมันคือ snipe L นั่นแหละครับเอามา ใส่เป็นเซต Phoenix เป็น snipe Phoenix นะครับผมก็คือเท่เท่เลยเอฟเฟกต์สวยคือแบบเท่อลังการมากนะครับแต่ว่า damage อยู่ที่98หน่วยคือพี่แกไม่สุดอะไอ้เชี่ยเหมือนมึงจะตายอยู่แล้วอะคือมึงอีก2หน่วยไม่ร้อยไปเลยวะ <laughs> นะมันแรงไม่สุดอะเนาะมันเหมือนมันกักไว้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าใส่หัวกระสุน damage ไปมันก็ทะลุร้อยอยู่ดีนะครับผมเนาะณปัจจุบันก็เปลี่ยนให้มาเป็น170หน่วยก็คือนัดเดียวตายชัวร์ๆนะครับก็ได้สมหน่อยกับเป็นปืนอาวุธพิเศษของตัวเกมเนาะที่หาซื้อยากจะคุ้มค่ากับตัวมันหน่อยเนาะ นะครับผมเนาะ ถัดมาก็จะเป็น snipe อันนี้ผมไม่รู้ชื่อนะคือแต่คือ snipe ตัวนี้มันเป็น snipe เก่าแล้วล่ะต้องสุ่มจากกล่องนะครับซึ่งในร้านค้าทุกวันนี้ก็ยังมีขายอยู่ ซึ่งไอตัวเนี่ยไอ 7.62 S อะไรเนี่ยนะ ตัวเดิมทีเนี่ย damage จะอยู่ที่ 77 หน่วยนะครับผมเนาะระยะยิง 180 หน่วย ตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น 127 หน่วย ก็ถือว่า มีโอกาสที่จะยิงนัดเดียวตายนะครับ เพราะว่าณปัจจุบันตัวเนี้ย damage 127 หน่วยเนี่ยมันไม่ได้การันตีว่านัดเดียวจะตายชัวร์ๆแต่ถ้าเราเจอตัวละครเลือดร้อยที่ไม่ได้มีเกราะหรือเลือดไม่ได้เยอะเนี่ยก็คือนัดเดียวนี่คือตายเอางี้เจอตัวอ้วนก็ตายนั่นแหละ แต่ถ้าเจอที่เขาแบบสายเติมก็ไม่ตายนะครับ ยังไม่ชัวร์นะครับผมเนาะต่อมาเป็นอีกหนึ่งกระบอกนะครับผมเนาะก็จะเป็น 7.62 นะครับ ก็เป็นเมื่อกี้มันเป็นอารมณ์เหมือนตัวเวอร์ชั่นเบาใช่ไหมอันนี้ จะเป็นตัวที่จะหนักกว่าตัวเมื่อกี้ขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งเหมือนตัวนั้นยิงระยะใกล้ใช่ไหมอันนี้ยิงไกลขึ้นมาอีกหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยครับไอ้ 7.62 นะครับผมเนาะ damage เดิมทีจะอยู่ที่ 80 หน่วยนะครับระยะยิง 180 ณ ปัจจุบันตอนนี้ก็เพิ่ม damage มาเป็น 130 หน่วย ก็คือมากกว่าตัวที่แล้วแค่ 3 หน่วย เอางี้ดีกว่ามากกว่าตัวที่แล้ว 3 หน่วย แต่ว่า ตัวนี้กับอีกตัวหนึ่งที่เราพูดกันเมื่อกี้มันมีข้อดีอย่างหนึ่งคือกระสุนมัน10 นัดไง10 นัดต่อ magazine นะครับย้ำว่า 10 นัดต่อ magazine นะครับถ้าเจอตัวอ้วนกันแล้วเดี๋ยวตายนะครับ ก็มีโอกาสที่จะยิงนัดเดียวตาย ถ้าเจอตัวอ้วน แต่ถ้าเจอตัวที่มีเลือดมีเกราะนัดเดียวอาจจะไม่ตายนะครับก็อาจจะต้องใส่ item เสริมใส่ฉายาเพิ่มเสริมไปนะครับผมเนาะ อีกกระบอกหนึ่งกระบอกสุดท้ายแล้วนะครับผมเนาะ.338นะครับผมตัวนี้ก็อารมณ์เหมือนเป็นพี่ใหญ่ ของสไนดำตัวเนี้ยทั้ง3กระบอกเลยเหมือนไอ้ตัวเนี้ยแม่งเป็นพี่ใหญ่สุดละนะครับผมเนาะ damage ดั้งเดิมของพี่แกจะอยู่ที่86หน่วย ซึ่งก็เยอะกว่าเพื่อนอยู่แล้วนะครับผมเนาะแต่ว่ากระสุนเนี่ยจะน้อยมากกระสุนให้อยู่ที่5นัดนะครับส่วนตัวอื่นเนี่ยเขาจะให้ที่10นัดนะแต่ว่าพี่แกจะมีอยู่แค่5นัดเท่านั้นเองนะครับถึงมีการปรับ damage ใหม่ตัวพี่แกก็ยังอยู่ที่5นัดเหมือนเดิมนะครับ damage ขึ้นมาเป็น165หน่วยโอ้โหถือว่า damage เพิ่มขึ้นมาเยอะมากเดิมที่86หน่วยนะ ขึ้นมาเป็น165หน่วย165หน่วยเนี่ยมีโอกาสที่จะยิงตายแบบชัวร์ๆเนี่ยผมตีให้สัก 90% นะครับมันจะมี 10% ที่มันบางทีมันอาจจะไม่ตายบางทีมันอาจจะ เขาเรียกอะไรยิงถากๆยิงเฉียวๆมันอาจจะเล็ดลอดไปนะครับผมนะเพราะว่าขนาดสไนคาเนี่ยบางทีเรายิงเร็วเกินไปอ่ะ มันไม่ตายก็มีแต่เลือดมันเหลือแบบเหลือหน่อยนึงอ่ะมันเหลือแบบเหลือหน่อยนึง <laughs> เกือบตายอ่ะ เนาะซึ่งวันนี้เราจะเล่นทั้งหมด5กระบอกนี้นะครับก็คือ ตาย1ตัวเปลี่ยน1กระบอกนะครับผมเนาะจะได้ไม่ซ้ำจำเจนะครับซึ่งผมจะไม่ใส่ item เลยนะครับเนี่ย damage 90หน่วยนะครับอันนี้คือสไนไม้นะ item ผมถอดนะครับผมไม่ได้ใส่นะ item หัวกระสุนไปไหนวะเนี่ยอ๋อผมถอดนะครับตัวละครวิกผมก็ถอดนะครับผม ฉายาก็ถอดนะครับคือจะให้ดู damage pure ๆเลยนะครับผมเนาะโดยที่เราไม่ได้ใส่อะไรแบบที่มันเพิ่ม damage ไม่ว่าจะเป็นทางตรงทางอ้อมคือไม่ใส่เลยเท่านี้จริงๆนะครับผมเนาะโอเคครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันในเกมดีกว่านะครับไป เอาละครับผมเข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหมีดผมยังมีด M7 เลย อ่ะกระบอกแรกเราเล่นกระบอกนี้เลยนะกันนะครับผมเนาะอย่างที่เราคุยกันไปเนาะไม่ได้ใส่ item ที่เพิ่ม damage ไม่ว่าจะทางตรงทางอ้อมคือไม่ได้ใส่นะ ไม่ได้ใส่เลยครับผมเพราะฉะนั้นก็คือที่ยิงตายก็คือ damage ของตัวปืนจริงๆจังๆเลยฉายา snipe ก็ไม่ได้ใส่นะครับไม่ได้ใส่ครับผมตามที่ให้ดูเลยครับผมเนี่ยถ้าเราเจอตัวอ้วนอะ นัดเดียวตายครับผม ส่วนตัวละครวิกนี่ไม่แน่ใจว่านัดเดียวจะตายให้เราไหม เฮ้ยกระสุนหมด อันนี้เป็นพี่ใหญ่เนาะที่กระสุนมีให้5นัดนะครับ damage 165หน่วยเนาะอันนี้พี่ใหญ่ ตัวละครวิกเรายังไม่ได้ลองยิงนะ เดินช้ามาก ไม่ตายนะครับ คือเมื่อกี้ยิงโดนนะแต่ไม่ตายเห็นไหมไม่ตาย <laughs> ไม่ตายครับอาจจะเป็นเฉียวๆถากๆนะ ปิงเหรอไอ้หนูแต่ถ้าตัวอ้วนน่ะเราก็มั่นใจได้เลยว่านัดเดียวตาย โอเคที่ตายนัดเดียวตายนี่โดนเต็มๆ ยังไม่ตายเลยนะยังไม่ได้เปลี่ยนปืน ปืนค่อนข้างหนักนะอุ๊ยขยับมานี่เป็นพี่กลางนะครับ ยังไม่ได้ยิงพี่กลางเลย <laughs> ตายก่อน อันนี้พี่กลางนะครับผมเนาะ damage 130หน่วยเอ้ย Barrett อีกแล้วต่อมาเป็นน้องเล็กสุดเลยนะครับผมเนาะ อันนี้ damage อยู่ที่130เอ้ย127กระสุน10นัดนะครับผม เมื่อกี้พี่กลางก็10นัด โอ้โหเหลือ2นัดผมเอ้ยเหลือ2นัดเลยเหลือ2โดนเปล่าวะ โอเคตายไป ตายโดน อุ้ยมันจะหลับเลย โอเคต่อมาเป็นสไนไม้ ใส่กระสุนใส่กระสุน โอเคตาย เฮ้ยไม่ตายเหรอ <laughs> โดนเอ้า อุ้ยต่อมาเป็นสไนฟีนิกซ์นะครับ โอเคตาย อุ้ยไม่ทัน โดน แตกเอามาเอามายิงใครไม่ได้เลย ตัวโอเคเปลี่ยนปืนได้ละ <laughs> คือสไนตัวเนี้ยนะสไน Phoenix อ่ะมีข้อเสียตรงที่ว่า เวลาเราสับปืนเสร็จเราจะยังไม่สามารถที่จะเล็งได้ครับคือมันมี delay ในการเล็งอ่ะมันมี delay นิดนึงอะไรเงี้ย จะเล่นสไนนี้ต้องทำใจหน่อยนะ นี่อาจจะเป็นหนึ่งเหตุผลที่คนอาจจะไม่นิยมเล่นสไน Phoenix นะครับ จริงๆอ่ะมันออกแบบมาได้ดีมากเลย มันเสียตรงเนี้ยเหมือนมันกักไว้อ่ะ เหมือนกักไว้อ่ะ ผมว่าสไน Phoenix นะครับถ้าจะให้ดีต้องปรับตัวนี้เอาออกไป ไอ้ตรง delay กว่าจะเล็งเนี่ย ต้องเอาตรงนี้ออกไปครับ เอาตรงนี้ออกไปนะผมบอกเลยแจ่มเลยบอกเลยเล่นว่าเล่นสไน Phoenix นี่นะไม้บุกนะไม้บุก <laughs> มันมี delay ในการเล็งมันทำให้เราเสียจังหวะนะครับในการยิง อุ้ยไม่ตาย ผมยิงโดนเขาหรือเปล่าไม่รู้เมื่อกี้ เล็งไม่ทัน นัดเดียวตาย แปลกไป แต่กระสุนโอ้โห ไฟตัวนี้ถามว่าดีไหมดีนะถ้ายิงโดนเต็มๆก็นัดเดียวตายนะครับก็ถือว่าแรงอยู่ แต่ยังไม่สุดนะครับยังไม่สุด อุ้ยไอ้ชาหลับ มาพี่มี10 นัดเว้ย ออกแมกกาซีนนะเว้ย โอ้โหเหลือหนึ่ง ดาวทองไปทีนึง โผล่ซ้ายโผล่ขวาโผล่ได้หมดอ่ะ ไม่รู้จะยิงไหนวะ แต่กระสุนก่อนแล้วกัน <laughs> กระสุนน้อยนะย้ำว่าน้อยถือว่าน้อย โดนสักที กว่าจะยิงโดนไม่ใช่เรื่องง่ายนะเนี่ยใช้เปลืองผมอะ โอเค headshot ไป กระสุนก่อน หัวหมู ตายไป เพื่อนยิงไป โอ้ ทะลุ เล็งช้าสไนเนี้ย เล่นสไนนี้บุกนี้ต้องทำใจนะ กว่าจะได้เล็ง ดีเลยดีเลยสไนเนี้ยสไนเกือบโหด <laughs> เนี่ยมันเล็งไม่ได้ถ้าเล็งนะมันโดนไปแล้ว เอ้า โดนไหนวะ ไป30 นัด อยู่กันเยอะมากในห้องนี้ โอ้ยยิงไม่โดนโอ้ย <laughs> ไปขึ้นไป จบ ค่อยๆเล็งกระบอกนี้ เอ้าจะหลับเลยเพื่อน เดี๋ยว ขึ้นมาหัวแตก ระวังระวังระวัง โอ้เรียบร้อยแตก เฮ้ยใครบุก ใครบุก เล็งนานเหมือนกันนะเราอะ จะยิงใครวะ โอ้ย โอเคโดน เหลือ11 นัด เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ไปอย่าเพิ่งนะเว้ยอย่าเพิ่งไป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  <laughs> เล่นอะไร โอ้โหเจออะไรเนี่ย เพิ่งมาใส่สูงก็โอ้ยโดน ไข่วะน่ะ ไข่วะน่ะ เพิ่งมานะโอ้โหจะหัวแตกไปนี่อีกแล้วสไนนี้นี่ไม่อยากได้เลย <laughs>
Double kill.
โอ้ย
Red.